สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เราจะมา เอ่ออธิบายเกี่ยวกับการ เปิดใช้กลยุทธ์การรบนะครับสำหรับกลยุทธ์การรบนะครับ มันจะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า หมวดนะครับ ก็คือหมวดทั่วไปเนี่ยก็คือมันจะเป็นหมวดที่สามารถใส่กับตัวละครไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเฉพาะอุยก๊ก จกก๊ก อู่ก๊ก และค่ายขุนนะครับ สำหรับ skill กลยุทธ์การรบเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คือจะเป็นแบบแผนสีแดงกับแบบแผนสีส้ม สำหรับแบบแผนสีแดงและสีส้มวิธีการเปิด ใช้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ คือเราจะต้องมีตัวละครนั้นๆก่อนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เพื่อมาเปิดใช้นะครับ อย่างสมมุติว่าผม จะเปิดใช้ กลยุทธ์สีแดงตัวนี้นะครับ มันจะต้องแยกเตียวเลี้ยวนะครับ ก็คือเราก็กดไปที่แยกครับ ถ้าเรามีขุนพลเตียวเลี้ยวเนี่ยคือเราก็กดแยกได้เลยทันที มันก็จะเป็นการเปิด กลยุทธ์ขึ้นมานะครับ ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยมันจะมาเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก่อนนะครับ แบบที่ผมเปิดอันนี้นะครับ แล้วก็ เราก็กดเข้าไปนะครับ ซึ่งกลยุทธ์สีส้มเนี่ยเราจะใช้ไอตัวขุนพลสีส้มนะครับ ธรรมดาเนี่ยทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งจะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เราอัพถึงร้อยนะครับ ก็จะสามารถ เปิดปลดล็อกมันได้นะครับ ถ้าเป็นตัวสีแดงเนี่ย มันจะต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ เพราะว่ามันขึ้นแค่ตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เราปลดล็อกได้เสร็จเนี่ย เราจะยังใช้มันไม่ได้นะครับ เราจะต้อง เอ่อเปิดมันด้วยการใช้คัมภีร์ อีกสองอันเอ่ออันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวสีส้มกลยุทธ์สีส้มนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ครับ ภาพไทเก๊กและความโลภนะครับ ถ้าเป็นกลยุทธ์สีแดงจะต้องใช้ภาพมังกรนะครับ เมื่อเราปลดล็อกได้แล้ว เราก็จะได้แบบภาพมาครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ ก็เลื่อนไปที่ตัวละครนะครับ แล้วก็ตรงกลยุทธ์การรบนะครับ เราก็เลือกสามารถใส่ได้เลยนะครับ เราก็ใส่ให้เหมาะกับตัวละครที่เรามีนะครับ โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ